สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ชัยพลบอกว่าจะไม่คัดค้านการขอถอนตัวของทีมทนายตั้ม ส่วนทนายใหม่น่าจะรู้ภายในสัปดาห์นี้ ชัยพลและทนายรัชพลให้สัมภาษณ์สื่อและกลุ่มยูทูบเบอร์เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา โอกาสหน้าอาจใช้บริการทนาย จำเลยพลบอกว่าวันนี้ทนายนำเอกสารมาให้ลุงป้าเซ็นในการถอนทีมทนาย ก็ได้คุยส่วนตัว ไม่ว่าทีมทนายถอนตัวเรายินดี คิดว่าโอกาสข้างหน้าถ้ามีอะไรต้องพึ่งพาทนายก็อาจได้ใช้บริการ ตั้งแต่เกิดเรื่องมายังไม่ได้คุยกับทนายตั้มเหตุผลคือไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น แต่ผมเคารพการตัดสินใจของทนาย ทนายคนใหม่รู้ในสัปดาห์นี้สำหรับทนายคนใหม่ต้องรออีก 2-3 วัน เพื่อให้ถอนทนายเสร็จก่อน ภายในสัปดาห์นี้ก็น่าจะรู้ไม่เกินวันศุกร์วันเสาร์นี้ มีทนายติดต่อมาหลายท่าน มีทนายที่เราไปพบด้วย ไม่กังวลเพราะเชื่อว่าทนายที่มาก็ต้องดูแล้วว่าต่อสู้ในชั้นศาลได้ ส่วนปัญหาความไม่เข้าใจกันกับทนายเหมือนที่เคยเกิดขึ้น เชื่อว่าคงไม่มีภาคสองแล้ว ภาวนาว่าจะไม่มีภาคสองคาดพรุ่งนี้ศาลจะอนุญาตให้ถอนทีมทนายตั้มทนายรัชพลบอกว่าวันนี้เราทำเอกสารถอนทนายเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้เช้าไปยื่นศาลแล้วคิดว่าจะรอคำสั่งเลย ได้คุยกับลุงแล้ว ลุงก็ไม่ได้คัดค้านอะไร คิดว่าไม่น่ามีปัญหาศาลน่าจะอนุญาตให้ถอนได้ภายในวันพรุ่งนี้ เรื่องทนายใหม่ผมไม่ห่วง เพราะลุงพลบอกแล้ว รอขั้นตอนการถอนทนายให้ผ่านไปก่อน ส่วนทนายตั้มไม่ได้ฝากอะไรมา ลึกๆยังเป็นห่วงลุงอยู่ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า หัวเน่า คุณสันตติกุลได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าเห็นแมลงวันบินตอมหัวอยู่ครับอีอี แมลงวันชอบตอมอะไรนะ คุณสันได้ตอบอีกว่า หมาเน่าครับ คนถัดไปบอกว่าหมาหัวเน่าจอมริษยา คุกคือทางสุดท้ายอย่างเดียวที่เหลือ ถอนโลด ค่อยบอกออนซอนเจ้าดอก ฮ่าฮ่าฮ่า เขาไปหาจำเลย คุยกันเองไม่ได้หรือ ต้องไร้สด อีตุ้ม มันห่วงลุงจริงเหรอ ศีลเสมอกันทนายและจำเลย ต่อแหลม คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ผมว่า รอชพหยอดไปงั้นครับพี่หำ คนถัดไปบอกว่า ผมนี่งงกับไอ้พวยจริงๆ ทำไมไม่เลือกทนายยาดม แกออกตัวและส่งสายตาออดอ้อนขนาดนั้นนะพี่สัน โป้งเหน่งหิวแสง ม้าหัวเน่าไอ้จอมลวงโลก คุณสันยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยคุณสันได้มีการโพสต์ข้อความว่า เช้านี้ ไม่มีแม้แต่เงาจำเลย พูดซะสวยหรู ลุงจะสวดมนต์เย็น ทำวัดเช้า ถ้าอยู่บ้าน และใส่บาตร หึหึ เมื่อคืน ไม่เห็นจะมีธุระอะไร ก็ไม่เห็นสวดมนต์นะ เมื่อเช้าพระท่าน มาบิณฑบาต ก็ไม่เห็นออกมาใส่บาตร คนอย่างแกเคยทำอะไร ตลอดลอดฝั่งบ้าง เคยทำอะไรประสบความสำเร็จบ้าง คนอะไร โคตรกาก FC จำเลย ตาสว่างกันได้แล้ว หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า โลกอิจฉารุนแรงจนไม่มีเรี่ยวแรงทำอะไร ชอบแต่ซองผ้าป่าต้นกระถิน ปลอมอิหลีกองถ่ายมามื้อเดียว มนกะบสวดบาทกะบใส่ หาขั้วสู ร้องไห้ตาบวมมั้ง ไม่มีใครกวักมือเรียกเข้ากองถ่าย ฮ่าฮ่าฮ่า ช่วงนี้ใจไม่อยู่ กับเนื้อกับตัว โรคสันดานเก่ากำเริบ ของปลอมก็เป็นของปลอมวันยังค่ำมันทนเสแสร้ง ทำความดีจอมปลอมไม่ได้ ตลอดเวลาหรอก ถ้าอยู่ต่อหน้ากล้องก็จะแสดงละครว่าเป็นคนสายบุญทุนชาวบ้าน กว่าเขาจะถ่ายหนังกันเสร็จ คงอกแตกตายก่อนอิจฉา เขาจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ชอบในตัวลุงแบบนี้ พูดดีรู้ดี #CF ถ้ามันออกมาทำสิ่งที่ดี สิแปลก กากขี้ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า คนพันนี้ มันจะทำอะไรไม่ได้สม่ำเสมอหรอกสันดานแบบไหน ก็ต้องแบบนั้น นั่งนิ่งๆบนภูผา ดูฝูงหมาดิ้นกันไป พวกเราอยู่กันแบบสบายๆสุดยอดค่ะ อะไรคะอยากรู้จริงๆ ก็ฝูงหมามันหิวแสง และชิงกันเป็นจ่าฝูงนี่ครับฮ่าฮ่าฮ่า เราดูกันให้สนุกเลยครับ กรรมกำลังบีบให้หมดหนทาง แล้วจนมุมครับ คนที่ทำกับผู้บริสุทธิ์เริ่มบีบน้ำตาบ่อยเกิน แพ้ตั้งแต่สู้เรื่องเวลาแล้วค่ะเคยโพสต์ที่อีกเพจที่ปิดไปว่าเขาจะสู้เรื่องเวลาและจะแพ้เรื่องเวลาค่ะ คือไม่มีอะไรมาสู้ได้แล้วเผลอๆตำรวจเอาคลิปเสียงใครคนไหนที่โทรหาเมียตัวเองแล้วปลายสายบอกตายแล้วก็ช่างเถอะประมาณนี้ตามที่พยานเคยออกข่าวไปค่ะ เสร็จความยุติธรรมมันมีค่ะ เพียงแค่ใช้เวลาหน่อย เจ้าหน้าที่เก็บทุกเม็ดขอให้คนร้ายโชคดีสารภาพรับกรรมไปซะ คนแบบสองผัวเมียไม่มีสำนึกถึงตอนนี้ก็ยังปากดี รอสมน้ำหน้าตอนมันบีบน้ำตาเข้าคุกทั้งสองคนค่ะ สาธุสาธุค่ะขอให้พวกมันที่ทำกับน้องได้รับผลกรรมอย่างเร็ววัน อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะสวัสดีค่ะ